อรุณสวัสดิ์เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับ วันนี้เรื่องเล่าข่าวเกษตรมีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากพี่น้องเกษตรกรมากมายไปติดตามกันเลยครับ เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 กรมวิชาการเกษตรจัดกิจกรรมปั่นปั่นจากชายเลนสู่ขุนเขาร่วมใจปั่นอนุรักษ์พันธุ์รองเท้านารีเหลืองกระบี่โดยมีนายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมวิชาการเกษตรนำขบวนผู้บริหารพร้อมข้าราชการเจ้าหน้าที่จากกรมวิชาการเกษตรรวมถึงพี่น้องประชาชนปั่นจักรยานจากจุดเริ่มต้นที่หาดนพรัตน์ธาราไปตามเส้นทางสิ้นสุดที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่ตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่รวมระยะทางประมาณ 36 กิโลเมตร โดยระหว่างเส้นทางปั่นจะมีกิจกรรมปลูกต้นไม้และมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านอ่าวนางพร้อมเยี่ยมชมกิจกรรมและฟังบรรยายสรุปเกษตรสวนทางโดยปราชญ์ชาวบ้านรวมถึงกิจกรรมอันเป็นประโยชน์อีกมากมาย จากนั้นในวันที่ 9 สิงหาคม 2559 ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่สังกัดสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 7 กรมวิชาการเกษตรจัดงานพิธีปล่อยรองเท้านารีเหลืองกระบี่คืนสู่ป่าและพิธีเปิดโครงการศูนย์เรียนรู้การผลิตแบบผสมผสานเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ 70 ปี 9 มิถุนายน 2559 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบ 12 สิงหาคม 2559 ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกระบี่
คือรองเท้านาลีเนี่ยเป็นถิ่นเดิมเขาอยู่ในป่านะครับโดยเฉพาะยิ่งเหลืองกระบี่พบที่ในป่าของกระบี่ปัจจุบันนี้รองเท้านาลีเนี่ยนำมาใช้ในการปรับปรุงขยายพันธุ์แล้วก็ ดำเนินการธุรกิจการค้ามากมายนะครับก่อให้เกิดการนำเอามาใช้ประโยชน์มาก ถ้าเผื่อเราจะเก็บจากป่าเอามาใช้ประโยชน์อย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะสูญสิ้นเพราะฉะนั้นพระราชดำริของพระองค์ท่านที่มีทรงพระดำริให้โครงการพระดำริทั้งหลายเนี่ยที่จะคืนกล้วยไม้รองเท้านาลีสู่ป่าจึงเกิดขึ้นเพื่อสร้างจิตสำนึกว่าวันนี้ทรัพยากรของชาติจะร่อยหรอลงไปเรื่อยๆวิธีการเดียวที่จะทำได้คือจ้างจิตสำนึกให้คนในชาติเนี่ยรักป่าเอารักกล้วยไม้นาลีรองเท้านาลีกลับคืนสู่ป่าให้ได้ประการที่2ครับรองเท้านาลีทุกวันนี้เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งที่ทำการค้าได้มากทำเงินให้กับประเทศไทยได้เยอะแต่ว่าเอาไปทำธุรกิจต่อเนื่องจะไปปรับปรุงพันธุ์ผสมพันธุ์หรือขยายพันธุ์ตามความต้องการของตลาดก็ว่าไปแต่ฐานทางพันธุกรรมต้องมีและสำคัญที่สุดคือต้องมีฐานทางพันธุกรรมเพื่อนำไปสู่การขยายพันธุ์ต่อเนื่องเพราะประเทศไหนก็ตามถ้าฐานพันธุกรรมไม่มีนะครับนั่นคือความสูญเสียความมั่นคงทางด้านอาหารโดยสิ้นเชิงรองเท้าลงตาลีก็เป็นกล้วยไม้อีกประเภทหนึ่งที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจชาติ
ที่เราตั้งชื่อเป็นเหลืองกระบี่เพราะว่าลักษณะดอกของกล้วยไม้ชนิดนี้ดอกจะเป็นสีเหลืองจะเป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีจุดปากด้วยสีน้ำตาล ที่จริงแล้วกล้วยไม้รองเท้านารีมันก็มีหลากหลายหลายสายพันธุ์แต่ว่ามันอยู่ที่แหล่งที่เกิดหลายพื้นที่ทางภาคเหนือก็มีทางภาคใต้อย่างดอกสีขาวเนี่ยเราเรียกขาวสตูลก็มีนะครับ แต่ว่าที่จังหวัดกระบี่ที่เราเจอเนี่ยจะเป็นดอกสีเหลืองเป็นลักษณะเด่นของจังหวัดกระบี่นะครับเราก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเหลืองกระบี่นะครับที่จริงกิจกรรมตัวนี้เราก็ทำต่อเนื่องกันมาทุกปีเป็นเวลาประมาณ 20 ปีแล้วนะครับเราไม่ได้ปล่อยเฉพาะในพื้นที่ของ กรมวิชาการเกษตรเราปล่อยทุกพื้นที่ที่ในจังหวัดกระบี่ที่มีกิจกรรมนี้ร่วมกันกับทางจังหวัดหรือว่ากับ องค์กรท้องถิ่นหรืออะไรต่างๆนะครับ
โดยภายหลังพิธีเปิดงานผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้นำพันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่กว่า 1,000 ต้นไปปลูกบริเวณเชิงเขาเพื่อขยายพันธุ์กลับคืนสู่ธรรมชาติเพื่อสนองแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่มีพระราชประสงค์จะอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้รองเท้านารีเหลืองกระบี่ให้คงอยู่ตลอดไป และในวันที่ 10 สิงหาคม 2559 นายสมชายชาญณรงค์กุลอธิบดีกรมวิชาการเกษตรลงพื้นที่สำรวจความเสียหายของไร่อ้อยตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีซึ่งโดนตั๊กแตนข้าวหรือตั๊กแตนไฮโรไกลฟัสระบาดหนักในพื้นที่โดยตั๊กแตนข้าวมีลักษณะลำตัวมีหลายสีทั้งสีเขียวอ่อนสีน้ำตาลแดงเหลืองอ่อนและบางตัวก็จะมีสีดำกัดกินใบอ้อยจนเหลือแต่เส้นกลางใบทำให้ต้นอ้อยชะงักการเจริญเติบโตกรมวิชาการเกษตรจึงต้องเร่งดำเนินการกำจัดวงจรของตั๊กแตนข้าวไม่ให้ระบาดออกไป
ตั๊กแตนที่ระบาดทำลายอยู่ในเขตจอมบึงราชบุรีขณะนี้ที่ตั๊กแตนข้าวที่ตั๊กแตนข้าวเพราะเราพบครั้งแรกเมื่อปี 2492 ในนาข้าวพืชอาหารเขามากกว่าข้าวอ้อยข้าวโพดนะครับหลายหลายอย่างเนี่ยเป็น10อย่างนะครับเป็นพืชอาหารที่เป็นพืชอาศัยที่ใช้เป็นอาหารได้ในข้อที่1ข้อที่2เนี่ยประเทศไทยเคยพบตั๊กแตนชนิดนี้ตั้งแต่ปี 2492 หมดไปเมื่อปี 2525 นะครับประเด็นที่3ตั๊กแตนตัวนี้ใช้รับทานได้แล้วเป็นที่นิยมด้วยขณะนี้แถวแบบนี้เขาเก็บกันขายกิโล200 บาทปีนี้เนี่ยเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้เกิดตั๊กแตนเนี่ยมันสะสมแล้วก็ปริมาณขึ้นมามากทำให้เกินกว่าความจำเป็นที่นำไปใช้เป็นอาหารไอ้ส่วนเกินเนี่ยมันก็หาแหล่งอาหารเขาคืออ้อยขณะนี้เข้าระบาดทำลายอ้อยที่จอมบึงประมาณ 1,600 ไร่นะครับถ้าเราปล่อยไว้นานต่อไปโดยที่ไม่จำกัดปริมาณลงเนี่ยมันตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถขายได้100 ฟองนะ1ปีเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยจาก1ตัวถ้าวางขายได้และปีหน้าเจริญเติบโตได้จาก1ตัวจะกลายเป็น100ตัว เพราะฉะนั้นถ้ามีอยู่10,000ตัวจะกลายเป็นแสนตัววิธีการลดขนาดนี้ตั๊กแตนอยู่ในตัวเต็มวัยแล้วเพราะฉะนั้นการเข้าใกล้เนี่ยไม่เกิน2 เมตรตั๊กแตนจะบินหนี เพราะฉะนั้นที่วิธีการจะลดประชากรได้คือทำยังไงเขากินเหยื่อหรือว่าทาให้เขาตายแล้วเองนะครับถ้าเรายาไปไล่ฉีดพ่นเขาเนี่ยเหมือนกับเราไล่จากแปลงนี้ไปแปลงนู้นเพราะเราเข้าไปใกล้เขาบินหนีเข้าไปใกล้เขาบินหนีเพราะฉะนั้นกรมวิทยาเกษตรได้ทดลองใช้เหยื่อพิษนะครับในการที่ หาว่าจะมีสารอะไรบ้างที่ตัวล่อให้เขาเข้ามาหา แล้วก็ใส่เหยื่อพิษเข้าไปใส่ยาเคมีฆ่าเข้าไปเพราะฉะนั้นเราพบว่ามีสารเคมีที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยศึกษามาแล้วเนี่ยสามารถวางกับดักได้เพื่อจะดึงดูดให้เข้ามาขณะนี้เราวางมาแล้ว1สัปดาห์พบว่าสามารถลดจำนวนประชากรของตั๊กแตนลงได้มากเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราทำขณะนี้คือใช้กับดักเหยื่อพิษโดยที่เกษตรกรต้องร่วมมือกันนะครับในการวางกับดักเหยื่อพิษใน1ไร่เนี่ยประมาณ150จุดแต่ละจุดห่างกันประมาณ3เมตรนะครับแถวอ้อยก็ประมาณแถวเว้นแถวเราจะได้จำนวนประชากรของตั๊กแตนที่ลดลงหลักที่กรมวิชาเกษตรพยายามทำอย่างนี้เพื่อที่จะใช้หลักของความร่วมมือนะครับพี่น้องประชาชนอันที่2หลักของความปลอดภัยเพราะถ้าใช้ยาเคมีฉีดพ่นเนี่ยโอกาสจะไม่ถูกตัวตั๊กแตนก็มีมากอันที่2อันตรายกับคนอันที่3นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นถ้าเผื่อเราใช้สารเคมีที่แรงมากเกินไปอันตรายกับสิ่งแวดล้อมด้วยและสุดท้ายคือไม่ได้ผล เพราะตั๊กแตนบินหนีหมดเพราะฉะนั้นจุดที่เราทำคือดึงเข้ามาเรียกเข้ามาแล้วก็ควบคุมเพราะฉะนั้นวันนี้เริ่มต้นซะวันนี้ลดประชากรเข้าซะจะเกิดประโยชน์กับประเทศชาติมากกว่าก็เป็นประเด็นที่กรมวิชาเกษตรเข้ามาเพื่อจะขอความร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรที่จำกัดให้อยู่ประมาณ 1,600 ไร่ตรงจอมบึงนี้แล้วก็กำจัดมันให้หมดแต่ข้อเตือนก็คือว่า ตั๊กแตนที่ตายจากการที่ระวางกับดักเหยื่อพิษห้ามเอาไปรับประทาน นะครับถ้าจะรับประทานก็ใช้สวิงโฉบหรืออะไรก็แล้วแต่นั้นว่าไปแต่ไม่ควรเอาตั๊กแตนที่ตายจากการวางกับดักเหยื่อพิษไปรับประทานเพราะจะมีเหยื่อพิษในตัวตั๊กแตนเขานะครับ
จากนั้นอธิบดีกรมวิชาการเกษตรได้เดินทางตรวจเยี่ยมร้านค้าปัจจัยการผลิตทางการเกษตรณอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี
โครงการประชารัฐปัจจัยการผลิตที่รัฐบาลให้เราดำเนินการกรมวิชาเกษตรปกติเราก็ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องควบคุมคุณภาพดูแลตามขั้นตอนอยู่แล้วแต่ว่าขณะนี้เมื่อ 24 พฤษภาคม 2559 จะมีการลงนามระหว่าง 7 สมาคม 238 บริษัทที่จะเข้าร่วมโครงการในการขับเคลื่อนและมีส่วนร่วมในการที่จะให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่ดีมีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมซึ่งโครงการเนี่ยมีระยะการดำเนินการถึงสิ้นปีนี้นะครับคือธันวาคม 2559 ณถึงเวลานี้ผ่านไป 2 เดือนของการดำเนินการเนี่ยมีร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยมากกว่า 20,000 ร้านค้าที่ผ่านเกณฑ์คัดเลือกและเข้าร่วมโครงการเรียบร้อยแล้ว 10,000 กับ 394 ร้านค้าวิธีการเข้ามาดำเนินการเนี่ยหลักการง่ายๆคือทุกร้านค้าจะต้องเป็นร้านที่ผ่านการประเมิน Q-Job ก่อน นะครับมีการจัดร้านที่ถูกต้องเป็นยาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูพืชยาโรคพืชก็มีการจัดชัดเจนอันที่2สินค้าเข้าร่วมโครงการต้องมาตรฐานมีการประเมินอยู่ตลอดเวลานะครับว่ามีสารเคมีหรือยาเคมีหรือปุ๋ยตัวไหนที่เป็นที่นิยมของเกษตรกรอันที่2สารวัตรเกษตรเองจะต้องเข้ามาตรวจเยี่ยมใกล้ชิดตลอดเวลาไม่ใช่เข้าโครงการแล้วเราปล่อยปละละเลยหรือทิ้งไปเลยหรือไม่ใช่มั่นใจโดยการปล่อยเพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของการดำเนินการสารวัตรเกษตรต้องเข้ามาตรวจเยี่ยมทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ทุก15 วันจะต้องรายงานเข้ากระทรวง
ทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้ครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้เราขอถามคุณผู้ชมว่าในช่วงงานวิจัยสู่ไร่นาชุดดินที่นำมาทดสอบในงานวิจัยที่นำเสนอคือชุดดินใดระหว่างข้อ 1 ชุดดินตาคลีหรือข้อ 2 ชุดดินห้วยโป่ง ถ้าทราบแล้วก็รีบส่งคำตอบมาอย่างรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรกลุ่มประชาสัมพันธ์และเผยแพร่สำนักงานเลขานุการกรมกรมวิชาการเกษตรเขตจตุจักรกรุงเทพ 10900 สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่ 31 กรกฎาคม 2559 ที่ถามว่า โครงการที่สนับสนุนให้เกษตรกรได้ใช้ปัจจัยการผลิตที่มีคุณภาพ ได้มาตรฐานในราคาที่เป็นธรรม คือโครงการใด คำตอบก็คือ ข้อ 1 โครงการสานพลังประชารัฐเพื่อปัจจัยการผลิตคุณภาพนั่นเองครับ และนี่ก็คือรายชื่อผู้โชคดี 2 ท่านที่ตอบถูก และได้รับการคัดเลือกจากทางรายการ มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ สำหรับผู้โชคดี 5 ท่านที่ได้รับหนังสือกสิกรเป็นรางวัลปลอบใจท่านละ 1 เล่ม มีรายชื่อดังต่อไปนี้ครับ
คุณผู้ชมคะการเลือกพันธุ์พืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ ควบคู่ไปกับการปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดิน ด้วยการจัดการปริมาณธาตุอาหารในดิน ให้เหมาะสมกับความต้องการของดินและพืช เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรเลือกใช้ปุ๋ยได้อย่างถูกวิธีในปริมาณที่เหมาะสม ถือเป็นอีกหนึ่งวิธีในการควบคุมต้นทุนการผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เป็นอย่างดีค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งประโยชน์ของผลงานวิจัย เรื่องการตอบสนองมันสำปะหลัง ต่อการจัดการธาตุอาหารในกลุ่มดินร่วน ชุดดินห้วยโป่ง ซึ่งจะเป็นแนวทางในการขยายผลต่อยอดไปถึงกลุ่มดินชนิดอื่น ๆ ค่ะ วันนี้หมดเวลาของรายการก้าวไกลกับกรมวิชาการเกษตรแล้ว กลับมาติดตามเรื่องราวทางการเกษตรที่น่าสนใจได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้บับเบิ้ลและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ประเทศไทยจะต้องเป็นผู้นำ ยิ่งใหญ่สมคำครัวของโลกนี่นะ ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า สร้างภูมิปัญญา เพื่อการพึ่งพาตนเอง
โลกหมุนไปไม่เคยรอเรา จะหนักจะเบาเราไม่กลัวไม่รั้งรอ ด้วยแนวคิดเศรษฐกิจเพียงพอ เข้มแข็งไม่ย่อท้อ สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอ
สร้างชาติไทยให้มั่นคง
เศรษฐกิจเพียงพอสร้างชาติไทยให้มั่นคง
สร้างชาติไทยให้มั่นคง